อยู่ซอย 2ไปหาดิ
ทำอะไรอยู่ซอย 2
แอบรักผู้ชายคนนึง
ใครหรอ บอกหน่อยดิ อยากรู้
ไกลมืดนะ
อะไรนะคะ
แล้วเองรีบไปไหนเหรอ
ไม่ได้ไปไหนเลย เดี๋ยวเราอาบน้ำเดี๋ยวเราออกไปหานะคะ โอเคไหม
อือ
เออเธอใส่รองเท้าเบอร์อะไรแพนบอกเราก่อน
ก็สีขาวแตะสีม่วงอะ
ไม่ใช่ เธอใส่รองเท้าเบอร์อะไร เธอเข้าใจไหม
เบอร์เหรอ
อ่าฮะเบอร์อะไรคะ
เบอร์ XL
<laughs> ไม่ใช่นะมันเป็นไซส์เสื้อเราถามเบอร์รองเท้า40 41 42อย่างนี้สิ
เบอร์ S ไง
โอเค เดี๋ยวเราเอาสายรอบอกไปวัดเท้าเธอนะ โอเคไหม
อืม
โอเคนะ เดี๋ยวเราไปหานะคะ
หมด 40 บาทเนี่ย
อะไรคะหมด40 บาท
มี 0 บาทเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเราออกไปเติมให้วันนี้เน็ตเธอหมดพอดี โอเคไหม
ใช่
ใช่ เดี๋ยวเราออกไปหานะคะ
ใช่
ครับบ๊ายบายแค่นี้แหละ
รักนะ
จ้า เหมือนกันรักเหมือนกันจ้า
พี่ว่างเปล่า
ไปไหนจะไปไหนคะ
เข้าแรงไหม
<laughs> เธอมีตังค์จ่ายค่าโรงแรมเหรอ
คนที่ใจคือคุณพี่แหละ
อ๋อ คือเราจ่ายเหรอ โอ้ เธอนี่ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะ
รักเองนะ
จ้า แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราออกไปหาอาบน้ำก่อน บ๊ายบาย
อื อ
จ้า
รักเองนะ
จ้า จ้า
ไปไหนเนี่ย
เอา โอ้ยจะได้วางไหมเนี่ยแต่จะได้ออกไปหาสักที แค่นี้แหละ
โอเค
จ้า บ๊ายบาย